ตลาดแดงฉาน สถาบันเทยับ BTC ร่วง รัฐลุย SOL แบรนด์ใหญ่ถอยทัพ สถานการณ์ตลาดคริปโตกลับมาตึงเครียดอีกครั้ง หลัง Bitcoin ถูกแรงเทขายกดดันอย่างหนัก จนราคาหลุดแนวรับสำคัญ สัญญาณอันตรายกำลังก่อตัวขึ้น พร้อมกับการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างครั้งใหญ่ที่นักลงทุนต้องจับตา หนึ่ง. สถาบันการเงินเปลี่ยนโหมด กองทุน ETF พลิกเทขาย ภาพรวมตลาดเข้าสู่สภาวะพักฐานหนัก เมื่อราคา BTC ไม่สามารถยืนเหนือแนวต้าน เก้าหมื่นสี่พัน ดอลลาร์ได้สำเร็จ และถูกกดลงมาเคลื่อนไหวในกรอบ เก้าหมื่น ถึง เก้าหมื่นสองพัน ดอลลาร์ สาเหตุหลักมาจากแรงขายของนักลงทุนสถาบัน โดยข้อมูลล่าสุดชี้ชัดว่า กองทุน Spot Bitcoin ETF ในสหรัฐ มียอดเงินไหลออกสุทธิสูงถึง สองร้อยสี่สิบสาม ล้านดอลลาร์ในวันเดียว เป็นการเทขายทำกำไรระยะสั้นครั้งสำคัญ สอง. ก้าวประวัติศาสตร์ รัฐไวโอมิงเลือก Solana ท่ามกลางตลาดที่ผันผวน เกิดข่าวใหญ่ในเชิงโครงสร้างพื้นฐาน เมื่อรัฐไวโอมิงในสหรัฐได้เปิดตัว FRNT ซึ่งเป็น stablecoin ที่ออกโดยรัฐบาลท้องถิ่นเป็นรายแรกของประเทศอย่างเป็นทางการ โดยเลือกใช้งานบนบล็อกเชน Solana เป็นหลัก การเคลื่อนไหวนี้ถือเป็นการยอมรับและรับรองประสิทธิภาพของเครือข่าย SOL ในด้านความเร็วและต้นทุนที่ต่ำสำหรับการใช้งานในระดับภาครัฐ สาม. ไนกี้ปรับทัพใหญ่ ขายกิจการ เอ็น เอฟ ที ชื่อดัง อาร์ ที เอฟ เค ยักษ์ใหญ่แห่งวงการแฟชั่นอย่าง Nike ได้ตัดสินใจขายกิจการ อาร์ ที เอฟ เค สตูดิโอผู้สร้าง เอ็น เอฟ ที ที่เคยเข้าซื้อเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ออกไปแล้ว การถอยทัพครั้งนี้สะท้อนการปรับกลยุทธ์ของแบรนด์ระดับโลก ที่เริ่มมองว่าการเป็นเจ้าของโปรเจกต์เว็บ สาม โดยตรงอาจไม่ใช่คำตอบ แต่หันมาเน้นการเป็นพันธมิตรทางธุรกิจแทน ซึ่งอาจเป็นจุดสิ้นสุดยุคที่แบรนด์ต่างๆ แห่เข้ามาสร้าง เอ็น เอฟ ที ของตัวเอง ในทางเทคนิค กราฟ BTC Time Frame Day ได้ปิดแท่งเทียนต่ำกว่า เก้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์ และเป็นการปฏิเสธราคาจากเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ อย่างชัดเจน ถือว่าเสียทรงอย่างมีนัยสำคัญ ตอนนี้ภาพรวมได้กลับเข้าสู่สภาวะเทรนด์ขาลงในทุก Time Frame ซึ่งหมายความว่าในภาพใหญ่ยังสามารถปรับตัวลงได้อีกมาก สอดคล้องกับแรงเทขายของสถาบันที่เกิดขึ้น ขณะที่ภาพรวมของตลาด Altcoin ก็มองเป็นการปรับตัวลงเช่นเดียวกัน ภาพรวมตลาดกลับสู่เทรนด์ขาลงชัดเจนแบบนี้ เพื่อนๆคิดว่าแนวรับถัดไปของ BTC จะอยู่ที่เท่าไหร่ หรือนี่เป็นแค่การพักฐานเพื่อไปต่อ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญในโลกคริปโต